การทำนาเป็นอาชีพหลักของชาวไทยที่สืบทอดกันมาจนได้ชื่อว่าเป็นกระดูกสันหลังของชาติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเห็นความสำคัญจึงมีพระราชดำริให้อนุรักษ์และคัดเลือกสายพันธุ์ที่ดีสู่เกษตรกร ทั้งให้ปรับปรุงพิธีการของพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญให้เหมาะสม เพื่อเป็นกำลังใจให้เกษตรกรสร้างครัวไทยสู่ครัวโลก